ครับสบายดีครับ สองสองข้ามหัวไปครับ
เอาเลยครับผมไม่ดื่มขอบคุณมากพี่
เสียบครับ
ไม่ได้ครับ
เสียบไม่ข้ามครับ
ไม่ได้ครับตำรวจสั่งกันสั่งติดผมไม่ได้ครับ
ติดก็ให้ไปยี่สิบบาทเลย
เออเออยี่สิบบาท
นั่นแหละเอามาสามขวด
เดี๋ยวเอาไปเนาะครับผมเอาดิโอเอาช้างครับ
ริโอครับริโอ
ช้างช้างช้างได้ไหมครับ
จับมันสุดๆทำไมวะ
เบียดไหนเบียดไหนธรรมดาฉัน
ไปไปเร็วโอ้ยมึงอ่อนเราไม่มีเกม
ก็ได้ค่ายผมอยู่นี่ครับพี่ผมพี่
อันไหน
ไม่เตะเลยเนี่ย
ใส่รองเท้ามา
ใส่รองเท้าแล้ว
กันฟุกมา
นี่ไงอุ้ยยกให้
เมาแล้วนะ
ข้ามยังไงหัวแปร
สามหนึ่งแล้วจับเลยจับได้
หัวแปรหัวแปรเหรอ แพ้แล้วก็เสือกเลย เดี๋ยวจะถามกูว่าที่เลี้ยง
สี่หนึ่งแล้วจับได้ร้อยสองร้อยจับเล่นได้
กันฟุกมานะครับ
อ๋อเล่นฝั่งนู้นเหรอ
สามสองลอง
ลงไปคนหนึ่งเลย
ไม่ได้สามสองลอง
อาจารย์อาจารย์โทษเด้ออาจารย์โทษเด้อ
โอ้ โหดิ พี่น้อยตั้งขึ้นมาครับตอนนี้ โอ้โหหัวดีมาก โอ้โห
ขายทิ้งไปเลยนะตัวข้านี่ขายทิ้งไปเลยนะ
เสียสองพันเลย
เออเป็นกับไผ่
เล่นนี่แหละ
ต้องบ่สนใจบ่หัวน้ำเขาเลยต้อง บ่สนใจนะบ่หัวน้ำเขานี่นะ
ยอดนะครับ
เฮ้ยแยกกันแล้วลูกเดียว
แปดสิบสามเท่านะที่ยืนเนี่ย
เขามึงไปถ่ายทางหลัง
ท่านนี่ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
มันเห็นท้องฟังแล้วมัน เห็นสัตว์
สี่เนาะ
ถ่ายคลิป
ลิฟแต่คนบ้านคนรถ
ตัวเขาสิรู้จัก
เออ ไปเรื่อยๆ โอ้โห จะโฟกไม่ข้ามเลย
นี่เดี๋ยวกันพี่สิถามว่าเรียกเอง
ตรงรถหกล้อเยอะๆ
ลูกหลงหาที่มันรู้อยู่แต่ว่าขัดไม่ได้เรียกออกมา
โอ้โหพี่ตองถืออะไรเนี่ย
ซอยแปดสิบสามเยอะๆเอ้ยเฉยๆนะ
วันนี้คนเยอะมากนะครับ
ได้เลย
เร็วเร็ว
นายแย้มเราทำถูกแล้วนายแย้มเราทำถูกต้องแล้ว เงี้ยวเงี้ยวกันเหรอ
เจ้าเขาไม่คันอยู่แล้ว
น้อยตั้งขึ้นมา เสียบลงไป แต่พุกตั้งขึ้นมาเสียบเลยนะครับ โอ้โหดู
เอาโม่น้ำบ่อดำ ข้างคำเตี้ย
ภาคอยู่ครับ
หอมเนี่ย
เสียบลงไป
ตีหนูโดด
เสียบลงไปไม่ข้ามนะครับ พี่น้อยเสิร์ฟมานะครับ พี่น้อยเสิร์ฟมา ออกนะครับลูกนี้ ต้นฟุกเสิร์ฟไปนะครับ
กินเราเมาเมาเรามวน
น้อยส่งขึ้นมา โอ้โห
ว่างทางเป้าบนเลย
พี่น้อยเสิร์ฟมานะครับต้นฟุกตั้งขึ้นไปครับหัวโอ้โห
เดี๋ยวมึงจะมอไซค์บนยังเป็นแถบ
อันนี้อะไรเนี่ยอัดวิดีโอไว้เฉยเนี่ย
เสิร์ฟไปนะครับ พี่น้อยยกขึ้นไป หัวเสียบ โอ้โห ยอดเนียน ตั้งขึ้นไปเสียบ
โอ้ยรับได้ก็ตีเว้ย
หกแปด พี่น้อยยกขึ้นไป โอ้โห ต้นฟุกเสียบลงไป
ร้อนไอ้หนู กูแปลกินได้ไหม
โอ้ยช่วยแล้วแปลก
ร้อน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  กูไม่ให้นะครับกูไม่ให้นะกูแปลกินได้ไหม กูสาแปลกิน
อืม
ช่วงนี้เราเป็นได้แค่ไทยเรา
คันมีเดิมพันอะไรอย่างเงี้ยแบบมีคนมักแน่เนาะเล่นยอง